ช่วงที่สองของรายการบันทึกสถานการณ์ครับ ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันครับเรื่องของสิทธิของประชาชนกับภารกิจของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ไปเจาะลึกกันครับเรื่องของปัญหามลพิษนะครับ ปัญหามลพิษเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่ามีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรมโรงงานอุตสาหกรรม กรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
และล่าสุดเนี่ยมันมีเรื่องของพรบอากาศสะอาดนะครับที่ยังคงอยู่ในสภาตอนนี้ล่าสุดเนี่ยทราบว่าผ่านมาละสามสิบกว่ามาตรา แต่ว่ารวมทั้งหมดเนี่ยมี
ครับ
สองถึงสามร้อย มาตรา
อืม
นะครับ อันนี้ก็จะคลอดเป็นกฎหมายในอนาคตแต่ณวันนี้การแก้ไขปัญหาเรื่องของมลพิษล่าสุดนี้เป็นอย่างไรและผู้ตรวจการแผ่นดินได้ลงพื้นที่
ครับ
แล้วก็เข้าไปแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมอย่างไรกันบ้างครับ พูดคุยในประเด็นนี้กับท่านทรงศักดิ์สายเชื้อผู้ตรวจการแผ่นดินครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณทรงพลคุณณัฐพงศ์นะครับสวัสดีท่านท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับท่านครับแนวโน้มของปัญหามลพิษจากการประกอบกิจการโรงงานอุตสาหกรรมในประเทศไทยปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับท่าน
ครับก็แนวโน้มของการเกิดปัญหามลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งภาษาในในทางอุตสาหกรรมเขาเรียกว่าปัญหาเรื่องกากอุตสาหกรรมนะครับ
ครับ
โรงงานลักษณะนี้จะเป็นโรงงานที่นำเอาขยะเคมีสารเคมีวัตถุอันตรายต่างๆมาดำเนินการในสองลักษณะคือหนึ่งเพื่อจะรีไซเคิลนะครับแล้วก็สองเพื่อกำจัดแต่ปัญหาในทางปฏิบัติที่เกิดขึ้นก็คือโรงงานเหล่านี้มักไม่ได้ดำเนินการตามที่ได้จดทะเบียนแจ้งเอาไว้นะครับก็เป็นปัญหาที่ที่รุนแรงอย่างมากแล้วก็เกิดขึ้นในหลายจังหวัดนะครับอย่างที่เราคงได้ทราบข่าวกันว่าจะมีการค้นพบโรงงานลักษณะนี้ซึ่งเป็นโรงงานทั้งขนาดใหญ่เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็อาจจะมีโรงงานขนาดเล็กอยู่เช่นกรณีของราชบุรีซึ่งเป็นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นมาก่อนที่อื่นซึ่งเดี๋ยวจะได้ขยายความต่อไปนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีจังหวัดที่เราได้ยินข่าวบ่อยๆเช่นที่ระยอง
ฮะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่ที่ภาชี
ครับ
ที่นครราชสีมา นอกจากนี้ก็ยังมีที่ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีเพชรบูรณ์ลพบุรีเป็นต้น
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนอย่างมากเลยนะครับในวงกว้างเพราะว่าหลายจังหวัดแล้วก็ทำปัญหามลพิษเหล่านี้มันกระทบทั้งในเรื่องของรายได้การทำมาหากินเพราะว่าเมื่อสารเคมีเหล่านี้ปนเปื้อนอยู่ในดินแล้วก็ซึมลงไปในใต้ดินนะมันทำให้น้ำไม่สามารถจะใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคน้ำเพื่อการเกษตรมันจะกระทบกับการทำการเกษตรของพี่น้องประชาชนกระทบต่อความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับทั้งสารพิษทั้งกลิ่นแล้วก็ ทำลายระบบนิเวศต่างๆในใน ชุมชนในจังหวัดที่ได้รับผลกระทบที่ที่มีโรงงานนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็ กรมควบคุมมลพิษก็ได้ได้ดำเนินการในในเชิงรุก
ครับ
อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างอย่างเข้มข้นแต่อย่างไรก็ตามในส่วนของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ก็เรามีบทบาทที่ดำเนินการในในเรื่องนี้โดยอาศัย บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญนะครับที่ว่าด้วยหน้าที่ของรัฐตามหมวดห้าโดยเฉพาะมาตราห้าสิบสาม
ครับ
ก็คือ รัฐหน่วยงานของรัฐนี่จะต้องดูแล แล้วก็ปฏิบัติตามและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด แล้วก็ไม่ให้ก่อให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนอันนี้ก็เป็น เรื่องสำคัญที่เราหยิบยกขึ้นมาดำเนินการในการ ทั้งตรวจสอบติดตามเสนอแนะผลักดันนะครับแล้วก็ดำเนินการในเชิงรุกให้มีการดำเนินการให้ครอบคลุมทั้งตั้งแต่การป้องกันนะครับการดำเนินการในการที่เกิดปัญหาการเยียวยาชดเชยพี่น้องประชาชน การฟื้นฟูนะครับระบบนิเวศ รวมทั้งการบังคับใช้กฎหมายการเร่งรัดการดำเนินคดีต่างๆให้มีความ รวดเร็วแล้วก็ รวมรวมทั้งการฝึกอาชีพ ให้กับชาวบ้านเป็นอาชีพเสริมนะครับในระหว่างที่ยังแก้ไขปัญหาอยู่อาจจะยังปลูกพืชผลปลูก พืชการเกษตรต่างๆยังยังไม่ได้อันนี้ก็เป็นบทบาทที่ที่สำคัญนะครับของผู้ตรวจการแผ่นดินในเรื่องนี้แล้วก็ในช่วงปีหกหก
ครับ
ปีหกเจ็ดนะครับเราก็ได้หยิบยกเรื่องของกรณี โรงงานจากอุตสาหกรรมที่ชื่อว่า Wax Garbage นะครับที่ที่ราชบุรี
ครับ
ครับ
ขึ้นมาดำเนินการนะครับ ซึ่งในกรณีของโรงงาน
อืม
Wax Garbage ความจริง ชาวบ้านประสบปัญหามาเกือบ อย่างน้อยยี่สิบปีแล้วนะครับที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข
โอ้ครับ
ครับ
ดินกับน้ำเนี่ยทาง ผู้ตรวจการแผ่นดินสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเราลงพื้นที่ไปหลายครั้งนะครับ
ฮะ
ไปพบทั้งชาวบ้านไปดูสภาพปัญหาแล้วก็ไปตรวจสภาพโรงงานไปประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับฟังจาก ชาวบ้าน เรื่องนี้ความจริงได้มีเรื่องแวกกาเบสที่ราชบุรีเนี่ยมีการร้องเรียนเข้ามาที่ผู้ตรวจการแผ่นดินครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับตอนนั้นศาสตราจารย์ศรีราชา
ครับ
เจริญพานิชเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นประธานผู้ตรวจการแผ่นดินท่านก็ได้ดำเนินการในเรื่องนี้อย่างเข้มข้นลงไปตรวจพื้นที่ขึ้นไปดูว่ามันมีการอาจจะแอบฝังถังสารเคมีไว้ตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็มีข้อเสนอแนะไปนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ ปัญหา ก็ก็ยังคงมีอยู่เอ่ออย่างมากจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า ได้เกิดเพลิงไหม้โรงงานขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็เกิดเพลิงไหม้ขนาดใหญ่ทางผู้ตรวจการแผ่นดินสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเราก็เลยหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาดำเนินการ อีกครั้งหนึ่งตามมาตรา ห้าสิบสาม การบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดอย่างที่ผม ได้ได้เรียนนะครับปัญหาสำคัญก็คือว่า สารเคมี ยังอยู่ปนเปื้อนอยู่ทั้ง ในผิวดินเนี่ยเป็นจำนวนมากแล้วก็กระจายไปในวงกว้างแล้วก็เชื่อว่าซึมลงไปในใต้ดินนะครับทำให้น้ำในในชุมชนหลายชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงประชาชนจำนวนมากได้รับผลกระทบ น้ำเนี่ยจะเป็นสีเขียวเลยนะครับแล้วก็มีกลิ่นสารเคมีไม่สามารถจะใช้ทำการเพาะปลูกอะไรต่างๆได้นะครับเราก็เลยได้ เริ่ม ดำเนินการตรวจสอบนะครับแล้วก็มีข้อเสนอแนะออกไป ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสนอไปที่คณะรัฐมนตรีแล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการติดตามอย่างต่อเนื่องครับประชุมลงพื้นที่
ครับ
หลายครั้งอยากเรียนในประเด็นที่สำคัญสำคัญในในข้อเสนอนะ หรือคำวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับว่าอันแรกในเรื่องของการย้าย
ครับ
สารเคมีอันนี้คือหัวใจของปัญหา
ฮะ
ถ้ายังยังไม่ย้ายสารเคมีออกเนี่ย ปัญหาการปนเปื้อนก็ยังคงมีอยู่ชาวบ้านก็คงไม่สามารถจะมีน้ำกินน้ำใช้ ไม่สามารถจะมีน้ำเพื่อทำการเกษตรนะครับหรือใช้ในการ ประกอบอาชีพทำมาหากินต่างๆได้ ซึ่งจากจากการที่เราได้เสนอแนะแล้วก็ผลักดันร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรมโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้รับงบกลางจากจากทางรัฐบาลซึ่งทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมขอไปแล้วก็ผู้ตรวจการแผ่นดินก็มีหนังสือไปถึงนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพื่อขอให้สนับสนุน งบกลางซึ่งก็ได้งบกลางมาแล้วก็มีการ ขนย้ายรอบแรกไปประมาณ เจ็ดพัน กว่าตันนะครับ
ครับ
ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ตัน
ครับ
ก็เมื่อขนย้ายออกมาแล้วทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็ไปตรวจก็พบว่า ยังมีสารเคมีค้างอยู่อีก เจ็ดพัน กว่าตันซึ่งจะต้อง ดำเนินการนะครับ เมื่อวันที่เก้ากันยาที่ผ่านมานี่เองนะครับทาง ผู้ตรวจการแผ่นดินได้เชิญอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมและคณะนะครับรองอธิบดีแล้วก็ คณะรวมทั้ง มูลนิธิบูรณะนิเวศนะครับแล้วก็ ตอนตอนนั้นคณะทำงานของรัฐมนตรีอุตสาหกรรมชุดเดิมที่ที่ ทราบกันในชื่อว่าคณะสุดซอยก็มาร่วมประชุมด้วย
ครับ
ครับ
เราก็ฝากว่า ใน เจ็ดพัน กว่าตันที่เหลือเนี่ย ก็เราได้เสนอนะว่าให้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมขอใช้งบกลางในปีงบประมาณหกเก้านี้นะครับ ประมาณ สี่สิบสอง ล้านบาทแล้วก็รวมทั้งทางกรมโรงงานก็บอกว่าจะของบอีกห้าล้านบาทเพื่อ สำรวจ พร้อมกันไปลงไปในใต้ดินว่าการซึมลงไปถึงขนาดไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ เราก็พยายามที่จะผลักดันนะครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีการ ขนย้ายขจัดสารเคมีทั้งบนดินแล้วก็ใต้ดินออกไปส่วนในใต้ดินอาจจะใช้เวลาบ้างถ้าได้งบกลางมาปีนี้ห้าล้านบาท กรมงานอุตสาหกรรมก็คงจะสามารถเริ่มดำเนินการสำรวจใต้ดินคู่ขนานกันไปได้นะครับขณะเดียวกันก็มีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับที่มีโครงการที่จะ สำรวจบริเวณใกล้เคียงแล้วก็จะใช้งบประมาณในการทำโครงการนำร่องนะครับเพื่อที่จะ ขุดเจาะแหล่งน้ำบาดาลเป็นเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นแหล่งที่อย่างน้อยประชาชนได้ใช้ในเบื้องต้นเพื่อที่จะขยายผลนะครับ ให้มีการขุดเจาะแหล่งน้ำบาดาลในบริเวณใกล้เคียงที่ได้รับผลกระทบ ให้มากขึ้นเพื่ออย่างน้อยที่สุด ในระหว่างที่เอาสารเคมีออกในชาวบ้านก็จะมี ระบบน้ำจากน้ำบาดาล ใช้คู่ขนานกันไปด้วยนะครับ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของข้อเสนอแนะการแก้ไขกฎหมายอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญก็มี กฎหมายอยู่อย่างน้อยสองสองฉบับนะครับที่เราเสนอแนะฉบับแรกก็คือพรบโรงงานอุตสาหกรรมพศสองห้าสามห้านะครับมีประเด็นที่สำคัญ
ครับ
ที่ที่เสนอแนะให้แก้ไขก็คือว่าในกฎหมายพรบโรงงานเดิมเนี่ยนะครับเมื่อ กรมโรงงานอุตสาหกรรมใช้มาตรการสุดท้ายก็คือสั่งปิดโรงงานแล้วเนี่ย
ครับ
จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยลอยตัวออกไปเลยนะครับคือกรมโรงงานอุตสาหกรรมไม่สามารถจะ บังคับใช้กฎหมายกับผู้ประกอบการได้อีกต่อไปก็เลยขณะนี้ได้จากข้อเสนอแนะของเราร่วมกับกรมโรงงานก็ได้มีการ แก้ไข ร่างพรบโรงงานอุตสาหกรรมสองห้าสามห้าขณะนี้ทราบว่าก็ผ่านครม.แล้วนะครับอยู่มีความคืบหน้าพอสมควร
ครับ
ก็แก้ไขเป็นว่าแม้ว่า โรงงานจะสั่งปิด
ครับ
แต่โรงงานจะยังเสมือนเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตคือต้องดำเนินการ ให้ถูกต้องตามกฎหมายให้ครบถ้วนก่อนถึงจะหลุดจากการกำกับดูแลของกรมโรงงานอุตสาหกรรมอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขที่ที่สำคัญ
อืม
อีกข้อหนึ่งก็คือว่า เดิมเมื่อเกิดความเสียหายขึ้น ประชาชนก็มีอยู่ทางเดียวก็คือไปฟ้องแพ่ง
ครับ
กับกับผู้ประกอบการกับโรงงาน ซึ่งการฟ้องแพ่งก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากในพรบโรงงานอุตสาหกรรมที่จะแก้ไขใหม่ก็มีข้อบทให้ผู้ประกอบการที่จะขออนุญาตตั้งโรงงานต่อไปนี้ต้องวางเงินหลักประกัน
อืม
เอาไว้ด้วยนะครับ
ครับ
เงินหลักประกันนี้จะใช้ทั้งในการเยียวยาชดเชยพี่น้องประชาชนแล้วก็ขณะเดียวกันก็ จะใช้ในการฟื้นฟู ทรัพยากรธรรมชาติ ระบบนิเวศต่างๆนะครับอีกฉบับหนึ่งคือพรบ ว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมสองห้าสามห้านะครับซึ่งกรมควบคุมมลพิษนี่ประเด็นสำคัญก็คือว่าเดิมอย่างที่ผมได้เรียนว่าเวลาชาวบ้าน จะฟ้องแพ่งนี่ต้องฟ้องเองแล้วมีค่าใช้จ่ายอย่างมากนะครับต้องเสียเงินเสียทองจำนวนมากในร่างนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างการ
ครับ
เสนอแนะมีความคืบหน้าเช่นเดียวกันก็คือให้ เจ้าหน้าที่ของรัฐโดยเฉพาะพนักงานอัยการสามารถฟ้องแพ่งแทนประชาชนได้ซึ่งประชาชนก็จะไม่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับรวมทั้ง
จะมีความ
รวดเร็วในการดำเนินการ รวมทั้งเราขอให้ แก้ไขข้อบทที่เกี่ยวกับเรื่องกองทุนสิ่งแวดล้อมซึ่งเดิมมีเงื่อนไขค่อนข้างยุ่งยากนะครับอย่างในกรณีของงบกลางที่จะเอามาใช้ในการเคลื่อนย้ายสารเคมีเนี่ยตอนแรกก็ หารือกันว่าจะมาใช้เงินจากกองทุนสิ่งแวดล้อมแต่ว่ามีเงินเงื่อนไขค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยเสนอให้แก้ไขให้ ผ่อนปรนเงื่อนไขลงให้สามารถนำมาใช้ได้สะดวกคล่องตัวขึ้นรวมทั้งให้มีข้อบทว่าด้วยการนำเอาเงินกองทุนเนี่ยมาเยียวยาชดเชยให้กับพี่น้องประชาชนก่อนนะครับแม้ว่าการเยียวยาชดเชยในหลักการเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าของโรงงานหรือผู้ประกอบการ เป็นผู้
ครับ
ดำเนินการทั้งหมดเลยนะครับรวมทั้ง งบประมาณที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมไปขนย้ายสารเคมีในส่วนแล้วก็จะต้องไป บังคับเอากับผู้ประกอบการทั้งหมดนะครับแต่ว่าเนื่องจากใช้ระยะเวลานานมากนะครับมัน หน่วยงานรัฐบาลก็อาจจะต้องดำเนินการเยียวยาชดเชยในบางส่วนให้ให้กับพี่น้องประชาชนไปก่อนแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็ไปเรียกเอากับผู้ประกอบการนะครับหรือเจ้าของโรงงานอันนี้ก็เป็นการแก้ไขในในเรื่องของ
ครับ
การแก้ไขกฎหมายนะครับนอกจากนี้ก็มีเรื่องอื่นๆอีกเยอะก็คือในเรื่องของความคืบหน้าของคดีนะครับซึ่งในระยะแรกก็มีการดำเนินคดีกับ
ครับ ฮะ
ผู้ประกอบการเจ้าของโรงงานที่ ราชบุรีแต่ว่าคดีในช่วงแรกๆอาจจะยังไม่มีความคืบหน้าแต่ในระยะหลังเนี่ยจากที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเข้าไปช่วยสนับสนุนในการเร่งรัดนะครับก็มีความคืบหน้าในการดำเนินคดีคดีบางอย่างก็มีผู้ประกอบการ
ครับ
เป็นผู้ถูกกล่าวหาด้วยนะครับเช่นเดียวกับกรณีของโรงงาน วินโปรเซสที่ระยองที่ผู้ประกอบการก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็คดีบางอย่างก็กำลังมีการโอนมาอย่างกองบัญชาการความผิดต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ส่วนกลางเพื่อให้ดำเนินการได้เข้มข้นขึ้นนะครับในส่วนของการ เยียวยาชดเชยก็ มีความคืบหน้านะครับ ในในในส่วนของประชาชนเองก็คือการฟ้องแพ่ง
ครับ
ทางศาลก็ตัดสินแล้วว่าประชาชนชนะนะครับเมื่อวันที่สิบแปด
อืม
สิงหาคม ปีนี้นะครับสองพันแปดที่ผ่านมาก็มีการจ่าย
ครับ
เงิน เยียวจากการฟ้องแพ่งนะครับจำนวน ยี่สิบเอ็ด ล้านกว่าบาทให้ให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งคิดเป็น ยี่สิบหกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินตามคำพิพากษาก็คือยังเหลืออีก เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะต้องไปบังคับเอาพวกทรัพย์สินต่างๆ ไปขายทอดตลาดนะครับแต่อย่างน้อยพี่น้องประชาชนก็ได้รับการเยียวยาชดเชยเบื้องต้นแต่การเยียวยาชดเชยในระยะต่อไปที่เรา ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือในเรื่องของการให้มีแหล่งน้ำอย่างที่ผมได้เรียนนะครับ แหล่งน้ำ บาดาลซึ่งจะต้องมีการขยายผลอย่างรวดเร็วแล้วขณะนี้ก็หลายโครงการมีความคืบหน้าการสำรวจ
ครับ
มลภาวะลงไปในใต้ดินแล้วก็จะต้องมีโครงการฟื้นฟูแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะครับรวมทั้งเรื่องของการมีอาชีพเสริมในในขณะนี้ก็ได้มีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับแล้วก็บางหน่วยเข้ามาร่วมด้วยเราก็กำลังจะหารือกับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกสธนาคารออมสินและอื่นๆเพื่อที่จะสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาอาชีพเสริม ในระยะที่กำลังดำเนินการแก้ไขในเรื่องของสารมลพิษนะครับอันนี้ก็ถือว่าการดำเนินการในส่วนของแวกกาเบจหรือราชราชบุรีเนี่ยเราก็เรียกว่าเป็นราชบุรีโมเดล
ครับ
ครับ
คือตั้งแต่ การป้องกัน การวางระบบการป้องกันการวางระบบตรวจสอบขณะนี้ก็ให้มีทีมสหวิชาชีพจากทุกหน่วยงานโดยทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับหรือรองผู้ว่าเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมในการตรวจสอบโรงงานต่างๆทุกระยะการขออนุญาตก็เป็นลักษณะที่สำนักงานต่างๆดำเนินการร่วมกันเป็น one stop service นะครับ แล้วก็ในในเรื่องของการตรวจสอบทุกระยะมีการทำ เอส โอ พี แนวปฏิบัติที่ชัดเจนแล้วเนี่ยแล้วก็มีแนวทางสำหรับการแก้ไขปัญหาในระหว่างที่ปัญหาเกิดขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญคือการเยียวยาชดเชยพี่น้องประชาชนการฟื้นฟูอาชีพการฟื้นฟูรายได้การฟื้นฟูระบบนิเวศทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กลับเข้ามาอยู่ในสภาพเดิมอันนี้เราก็ได้วางแนวทางการทำงานที่เป็นการบูรณาการระหว่างหน่วยงานต่างๆนะครับรวมทั้งการแก้ไขกฎหมายการบังคับใช้กฎหมาย ครอบคลุมทั้งหมดทั้งทั้งระบบ ก็ในระยะต่อไปนะครับก็คิดว่าจะมีการ ดำเนินการในปีงบประมาณนี้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะ ดูเรื่องของ ปัญหาเรื่อง กากอุตสาหกรรมนะครับหรือโรงงานที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะรีไซเคิลหรือกำจัด กากอุตสาหกรรมที่เป็นสารเคมีวัตถุอันตรายแล้วก็ไม่ได้ดำเนินการตามกฎหมายเนี่ยเราจะ ทำเรื่องนี้เป็นเป็นระยะที่สองทั้งระบบนะครับซึ่งก็มีหลายจังหวัดอย่างที่ผม ได้ได้เรียนนะครับอันนี้ก็ได้หารือกับทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเบื้องต้นที่จะร่วมกันในการขับเคลื่อนโดยผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะเป็นเหมือนกับเป็นการดำเนินการคู่ขนานนะครับช่วยตรวจสอบเสนอแนะนะครับเรื่องต่างๆในขณะที่หน่วยปฏิบัติ กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงทรัพยากรก็จะดำเนินการ ในทางปฏิบัติ ควบคู่กันไปนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางหลักสำคัญซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาที่มีความสำคัญอย่างมากมีผลกระทบต่อทั้งการพัฒนา
ครับ
อุตสาหกรรมต่อสิ่งแวดล้อมต่อประชาชนรวมทั้งต่อการส่งเสริมการลงทุนภายในประเทศด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราก็อยากจะขยายราชบุรีโมเดลเนี่ยให้ครอบคลุมไปในส่วนต่างๆนะครับ
ครับ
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 แล้วก็สุดท้ายก็ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเองก็ได้โดยความริเริ่มของทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็กำลังมีร่างกฎหมายอีกฉบับหนึ่งคือร่างกฎหมายว่าด้วยการอุตสาหกรรมนะครับซึ่งก็จะมาดูแลครอบคลุมในในเรื่องของโรงงานสารเคมีสารอันตรายเหล่านี้ให้เป็นระบบมากขึ้นซึ่งเราก็มีข้อเสนอแนะว่า
ครับ
เรื่องกองทุนอุตสาหกรรมเนี่ยที่จะมาเยียวยาชดเชยก็จะรวมอยู่ในพรบนี้ด้วยซึ่งเราก็จะช่วยสนับสนุนทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับผลักดันในเรื่องนี้ขึ้นมารวมทั้งการที่ให้เจ้าหน้าที่ของ กรมการอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าถ้าประสงค์ที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษผู้ประกอบการในบางกรณีที่มีความรวดเร็วก็น่าจะ ยกร่างกฎหมายที่เปิด ทาง ให้สามารถดำเนินการได้นอกเหนือจากการไปร้องทุกข์กล่าวโทษต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้กฎหมายแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมในการดำเนินการโดยโดยสรุปนะครับ
ครับครับนอกจากการเป็นกลไกกลางแล้วเนี่ยเรายังดำเนินการเชิงรุกด้วยเรื่องของการเรียกร้องค่าเสียหายในการที่จะแก้ไขข้อกฎหมายนะครับเรื่องของการเรียกค่าเสียหายไม่ทำให้ภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายและภาระการพิสูจน์ตกกับประชาชนแต่ ต่อไปนี้เนี่ยอัยการและหน่วยงานรัฐเนี่ยจะต้องเป็นคนยื่นฟ้องและนำเงินค่าเสียหายมาเยียวยาประชาชนหรือในกรณีที่ภาครัฐเนี่ยมีเงินก็จะมาเยียวยาประชาชนได้เลยไม่ต้องรอใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ใช่ครับรวมรวมทั้งอันนี้ก็อยู่ในระหว่างการ
ครับ
แก้ไขกฎหมายนะครับก็ก็มีความคืบหน้าไปรวมทั้งการที่พรบโรงงานกำหนดว่าต่อไปนี้ผู้ประกอบการจะต้อง
อืม ครับ
วางเงินหลักประกันไว้ส่วนหนึ่งถ้าเกิดมีความเสียหายเกิดขึ้นหรือว่าไม่ได้ทำตามกฎหมายแล้วเกิดความเสียหายแก่ประชาชนต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เอาเงินจาก เงินหลักประกันนั้นเนี่ยนะครับของผู้ประกอบการเนี่ยมาใช้ในเบื้องต้นในการเยียวยาประชาชนแล้วก็ในการที่จะเยียวยาชดเชยผลเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมโดยส่วนรวมนะครับ
ครับ ครับนี่ก็คือช่องว่างช่องโหว่ทางกฎหมายที่ทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินพยายามที่จะแก้ไขเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับความเป็นธรรมนะครับวันนี้ขอบคุณท่านทรงศักดิ์สายเชื้อนะครับผู้ตรวจการแผ่นดินที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับนี่คือการแก้ไขความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
ในฐานะของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับคือบางครั้งเนี่ยกฎหมายมีปัญหาหรือว่าเรื่องราวต่างๆในพื้นที่มีปัญหากลไกภาครัฐอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เพราะยังติดขัดในข้อกฎหมาย
ครับ
ทางผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ไปสอบถามปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมาวิเคราะห์นะครับว่าปัญหาเกิดจากอะไรถ้าเกิดจากข้อกฎหมายหรือว่าการทำงานของภาครัฐเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการที่จะเสนอแนะแล้วก็ดำเนินการเนี่ยให้ทางภาครัฐเนี่ยไปแก้ไขกฎหมาย
ครับ
หรือดำเนินการเยียวยาเนี่ยให้เหมาะสมสอดคล้องกับกฎหมายและบริบทในพื้นที่ต่อไปนะครับนี่คือภารกิจของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ